วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา เป็นสถาบันการศึกษาสายอาชีพ สังกัด สถาบันการอาชีวศึกษาเกษตร สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนในระดับ ปวช ปวส และปริญญาตรีสายอาชีพ การศึกษาพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีความสามารถในการพัฒนานวัตกรรมต่างๆ นำไปสู่ความเป็นผู้นำในสังคมไทย และก้าวไกลไปสู่สังคมโลก ด้วยความก้าวหน้าและเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี ประเทศไทยจำเป็นต้องเร่งพัฒนาทางด้านเกษตรกรรมอย่างจริงจัง เพื่อให้สามารถแข่งขัน สร้างสรรค์นวัตกรรมทางด้านการเกษตร เพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร ตอบสนองต่อนโยบายในการพัฒนาเกษตร 4.0 โดยวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา มีความตั้งใจที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ในการทำเกษตรสมัยใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาช่วย และมีศักยภาพในการเป็น Smart Farmer ในอนาคต วิสัยทัศน์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาวิชาชีพที่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน ชุมชน ท้องถิ่น สถานประกอบการ และตลาดแรงงานให้มีคุณภาพและมาตรฐาน มีความเป็นเลิศในด้านเทคโนโลยีการเกษตรของอาชีวศึกษา ปรัชญาวิทยาลัย การศึกษาเพื่อชีวิตและสังคม คำขวัญวิทยาลัย ความรู้ดี มีฝีมือ ถือคุณธรรม นำชุมชน
บุคลากรในสถานศึกษาประกอบไปด้วย นายพิชิต วงศ์คำ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา นางสาวจันเพ็ญ วรวสุวัฒน์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายสุรชัย หัสกัน รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายสุรพงษ์มีศรี รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นางพรทิพย์เทียบกลาง รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ
คณะครู และคณะบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 70 คน คณะบุคลากรสนับสนุนการศึกษาจำนวน 35 คน มีการจัดการเรียนการสอนใน 6 แผนกวิชาดังนี้ 1. แผนกวิชาพืชศาสตร์ มีผลงานเด่นคือ โครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยมูลไส้เดือน งานโครงการปรับปรุงเมล็ดพันธุ์ โครงการผลิตพืชผักเกษตรปลอดสารอาหารปลอดภัย และโครงการงานไม้ดอกไม้ประดับ 2. แผนกวิชาสัตวศาสตร์ มีผลงานเด่นคือ การเลี้ยงโคเนื้อ โคนม ไก่ไข่ และสุกรขุน 3. แผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตร มีผลงานเด่นคือ การแปรรูปน้ำนมข้าวโพด การผลิตอาหารบรรจุกระป๋อง และการผลิตไวน์ 4. แผนกวิชาประมง มีผลงานเด่นคือ การผสมเทียมปลา การเลี้ยงปลา และการแปรรูปปลา 5. แผนกวิชาช่างกลเกษตร มีผลงานเด่นคือ เครื่องจักรกลในการเพาะปลูก การซ่อมและดูแลเครื่องจักรกลทางการเกษตร การซ่อมบำรุงรถยนต์ 6. แผนกวิชาบริหารธุรกิจ มีผลงานเด่นคือ การให้บริการซ่อมบำรุงเครื่องคอมพิวเตอร์ ทั้งในและนอกสถานศึกษา นอกจากนี้ ทางวิทยาลัยยังมีการจัดการเรียนการสอนแบบทวิภาคี โดยมีความร่วมมือกับสถานประกอบการและหน่วยงานหลายแห่ง อาทิเช่น บริษัทสยามคูโบต้า กรมประมง องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย และมีความร่วมมือกับต่างประเทศ เช่น ประเทศเดนมาร์ก ประเทศอิสราเอล และประเทศญี่ปุ่น โครงการเด่นวิทยาลัย งานดอกไม้บานประจำปี ที่ประชาชนจะได้พบกับทุ่งดอกไม้บนเนื้อที่กว่า 100 ไร่ ภายในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา ซึ่งจะจัดเป็นประจำในช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมของทุกปี โดยจัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของชุมชนของอำเภอสีคิ้ว การจัดงานเป็นการบูรณาการความรู้ในทุกแผนกวิชา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรในงานนี้ด้วย ตลอดระยะเวลา 90 ปี ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครราชสีมา ได้จัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมความรู้ พัฒนาชีวิตผู้เรียนให้ประสบความสำเร็จ และสร้างชื่อเสียงในสังคมมากมาย และท้ายที่สุด วิทยาลัยพร้อมจะก้าวขึ้นเป็นสถานศึกษาต้นแบบทางด้านเกษตร 4.0 ในอนาคตต่อไป